นะครับยกที่หนึ่งครับ
ครับก็ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับบางมัด เริ่มแล้วครับ
ส่วนเพชรน้องเนยก็ทีมงานพันตำรวจตรีสุวสันพิลาโสภาเบี้ยวลูกมะขามหวานนี่ฮะนกเขากม11ว่าพูดถึงเพชรมงคลก็ต้องเอ่ยหน่อยนะครับ เจาะอันนี้ขึ้นบนครับ เพชรมงคลจี้เข้าไป โอ้
โอ้โหก้านคอครับ
ล้ม แข้งไปแล้วมันจะตามทุกทีฮะ เพชรน้องเนยเองก็ต้องระวังครับเตะขวาเตะขวาคืน เอาแล้วครับ
หมัดขวาเปิดมาแล้วครับเริ่มเปิดหมัดขวา หมัดขวาจะบวกด้วยศอกสั้น
แม่มางัดกำปั้นต่อย แต่ทางด้านเพชรน้องเนยนี่แหละครับดักสกัดด้วยแข้งการแก้หมัดต้องเตะอย่างนี้
เตะขวาเข้าไปครับเพชรมงคลเตะซ้ายมา โอ้ ต้องมาให้ขาดดุลแล้วครับ เกมอย่างนี้ไม่ได้ก็อย่าให้เสียครับเตะมา
ถ้าแบบนี้ครับจ่อๆกันแล้วนะครับจับตาดูให้ดี ใครโดนถึงหงายครับใครโดนถึงหงายหมัดขวามาแล้ว
โอ้
หมัดกับศอกนะครับเตะก้านคอไม่เป็นไรครับยังอยู่
โอ้ย ถ้ายก5มีการเตือน2ครั้งก็จะมีการตัด
ครับ
นะครับนอกจากว่า ตัดคะแนนแล้วนะครับก็มี
คะแนนคนสุดท้ายนาคินคำศรี ไปที่คูเมืองบุรีรัมย์ครับ เพชรน้องเนยนกเขากม11